เปิดภาพแสนดี บีน่า มะลิ เจ้าขา ณิริน ลูกคนดังแท็กทีมถ่ายแบบ เรียกว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ เมื่อลูกสาวของคุณแม่คนดังมารวมตัวกันถ่ายแบบ นำโดยน้องบีน่า ลูกสาวแม่นานา น้องณิริน ลูกสาวแม่หนิง ปณิตา น้องแสนดี ลูกสาวแม่โอ๋ ภัคจีรา น้องเจ้าขา ลูกสาวของกระแต และน้องมะลิ ลูกสาวแม่โบ บอกเลยว่านางแบบรุ่นเล็กรุ่นนี้ เสิร์ฟความน่ารักกันเต็มๆเฟรมไปเลย และต้องบอกเลยว่าแต่ละช็อตของการถ่ายภาพเรียกได้ว่าใส่ inner ด้วยความตั้งใจแบบมืออาชีพมากๆ ทั้งห้าคนเป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นจริงๆค่ะ ทั้งนี้เซ็ตแฟชั่นน่ารักน่ารักแบบนี้ อยู่ภายใต้แบรนด์เสื้อผ้าของแม่นานานั่นเองค่ะ ถ่ายแบบเสร็จเด็กๆก็ขอให้เปิดเพลงให้เต้นด้วย เรียกได้ว่าเด็กๆโตกันไวมากๆ แสนดี บีน่า มะลิ เจ้าขา ณิริน เด็กๆเก่งมากทุกคน มาเจอกันต่อกันติดเสมอ